ยังคงอยู่กับเรื่องเด่นๆนะคะ ดาวเด่นในปี 2568 นี้ทั้ง 12 ราศีค่ะ โดยคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายศาสตร์พม่าของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีมังกร ราศีกันและราศีพิจิกค่ะ ความพยายามคือสิ่งที่แน่นอนและมั่นคง ปีนี้อาจจะเหนื่อยงานเหนื่อยใจบ้าง แต่การเหนื่อยที่คุ้มค่าและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สิ่งที่วางแผนไว้จะออกมาดี ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะมีคนเมตตา support ดี มีดวงได้ไปต่างประเทศก่อนกลางปี 2568 นี้ หรือจะได้เปลี่ยนงานโยกย้ายงานไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ คุณเลิกคาดหวังดวงชะตาแต่เน้นใช้ชีวิตอยู่กับหลักความเป็นจริง มีสติมากขึ้น การเงินหาได้เรื่อยๆ และมีแนวโน้มจะลงทุนสูง เช่น เทรดหรือสะสมทองค่ะ ที่ดิน การใช้เงินต่อยอดรายได้แบบเป็นก้อนรวมถึงการทำประกันด้วย คุณจะมองโลกในโลกสีเทา มองโลกสีเทาเผื่อไว้บ้าง ปีนี้มีคนหวังผลประโยชน์จากคุณค่อนข้างเยอะ ระวังการโดนหลอกหรือการแบกรับแทนคนอื่นค่ะ สุขภาพเนี่ยภูมิไม่ค่อยจะดีนะคะ ระวังคันผิวภูมิแพ้ไอบ่อย ปวดกระดูกนะคะ ต้นคอเข่าข้อเท้าข้อมือ ใส่บาตรให้เป็นประจำนะคะ แผ่เมตตากรวดน้ำ จะได้ดับดวงร้อนให้กลายเป็นดี หิ้งพระหิ้งหมู่บูชาอย่าปล่อยให้รกและสกปรกนะคะ ราศีกุม ราศีเมษและราศีธนูค่ะ เป็นปีที่โดดเด่นในเรื่องของงานค่ะ สิ่งที่ทำอยู่จะเจริญก้าวหน้าดี รวมไปถึงเป็นปีที่คุณจะมีแผนงานที่ดีค่ะ ทั้งนี้ดวงยังเกี่ยวข้องกับที่ดินหรือมรดกด้วย การนำทำเอกสารบางอย่างรวมถึงการยื่นภาษี การทำสัญญาเช่าซื้อขาย หรืออาจจะทำดำเนินการเกี่ยวกับธนาคาร เปิดบัญชีใหม่ ทำบัตรใหม่ ปีนี้ศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายค่ะ เซนแม่น ก่อให้เกิดเหตุสิ่งใดนะคะ คุณก็จะรับรู้ได้ล่วงหน้าค่ะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ใครตั้งใจที่จะค้าขายขายบ้านเนี่ย ก็จะมีขายที่หรือขายบ้านเนี่ย จะมีคนติดต่อเข้ามาก่อนกรกฎาคม68 ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังคือให้ระวังคนในบ้านหรือคนในครอบครัวอาจจะป่วยไม่สบายง่าย เพราะคุณมีดวงจะได้ดูแลคนป่วยและตัวเองระวังในเรื่องของคำพูดที่อาจจะไม่คิดทำให้เกิดปัญหา และเรื่องคนใกล้ตัวเอาเปรียบนะคะ แนะนำหมั่นทำบุญลงศพถวายชุดผ้าไตรตามสะดวก ทำบุญจุดตะเกียงน้ำมันจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีได้ค่ะ ราศีมีน ราศีกรกฎและราศีสิงห์ค่ะ มีเกณฑ์ได้ทำบ้านค่ะ ต่อเติมที่อาศัย บางท่านอาจจะได้จัดบ้านใหม่ ได้ซื้อโซฟาใหม่ รวมถึงมีแนวโน้มจะได้เปลี่ยนย้ายงานที่อยู่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของที่ดีขึ้นนะคะ รวมถึงมีโอกาสปรับเลื่อนตำแหน่งชีวิตมั่นคงเป็นสุขดีทั้งงานเงินโชคลาภ ดวงคุณจะฝันแม่นหรือสิ่งที่มองไม่เห็นจะมาให้โชคลาภ เบอร์บ้านเบอร์ที่ทำงาน อาจจะนำโชคบางอย่างมาให้ และมีแนวโน้มจะได้เซ็นสัญญางาน ได้งานที่อยากทำ นับจากกุมภา68 เป็นต้นไปนะคะ จะมีข่าวดีที่รอคอยในปีนี้ค่ะ สุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องลำไส้มดลูก หรือช่องท้องไม่ค่อยดี รวมถึงอาการปวดบั้นเอว ผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ ระวังในเรื่องของความจำเส้นเลือดสมองอัลไซเมอร์ ตัวคุณขับรถก็จะต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะมีดวงจะได้เคลมประกัน เสียเงินเกี่ยวกับยานพาหนะก่อนพฤษภา68 ค่ะ แนะนำให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง บริจาคเงินบุญและนิธิ และทำบุญโลงศพถวายชุดผ้าไตร เคราะห์ร้ายจะผ่านไป ดวงไม่ดีก็จะไม่ติดขัดค่ะ สุดท้ายพฤษภเมถุนและตุลค่ะ ปีนี้สิ่งที่คาดหวังไว้จะสำเร็จดีค่ะ มีดวงเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินใหญ่บ้านรถที่ดิน อาจจะได้ซื้อหรือปิดยอดหนี้จนสำเร็จ ใครคิดขายที่ดินหรือทำการเจรจาธนาคารจะผ่านไปโดยง่ายค่ะ เป็นปีที่จะได้สร้างความมั่นคงเพิ่มขึ้น การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ต้องใช้วาจาในการแสดงอย่างมากค่ะ อย่าอยู่เบื้องหลังเกินไป เพราะดวงคุณมักจะเจิดจรัสเป็นพระอาทิตย์ ดวงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องให้หนักใจวางแผนไว้ล่าช้า ที่วางแผนไว้ในค่อนข้างล่าช้า ไม่เป็นตามที่หวังติดขัดเรื่องทรัพย์นะคะ แต่ในปี 2568 นี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือสุขภาพ เพราะจะป่วยและไม่สบายง่าย ระวังมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลัง ปวดหัวลงต้นคอค่ะ ปวดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่กินยาหายช้า และปีนี้ควรอยู่ในศีลธรรมค่ะทำบุญเป็นประจำ จะได้ไม่เจอเคราะห์ใหญ่ เพราะเป็นดวงเกี่ยวข้องกับคดีความภาษีหรือเดือดร้อนเพราะคนอื่นได้ง่ายค่ะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ดาวเด่นดวงเด่นปี 2568 นี้ทั้ง 12 ราศีโดยแม่หมอไอซ์แมรี่เจนค่ะ และนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน